วันนี้มาพักผ่อนคาเฟ่นะครับ แวะ มาเยี่ยมพี่อ๋ำด้วยนะครับ นี่นะครับ เยือนถิ่นถึงขอนแก่นนะ พี่อ๋ำก็
ครูบ้านเยี่ยมบ้านนักเรียนนะ
ใช่
เพื่อนนักเรียนถึงบ้าน
พี่อ๋ำก็พาไปชมหลายอย่างเลยนะครับ นะแล้วก็เที่ยวกินอิ่มโอ้โหครบทุกอย่างเลย นอนพักนู่นนี่นั่นเนาะ
ครบรถ ครบรถเนาะ
โอเค
ครบรถ
นะครับ
ดูห้องหมอลำ
อ่านะฮะ เรามาดูกัน
พอที่ว่าที่อยู่ในของเจ้าของซื้อมาเลย
อืม
เห็นไหมท่อน้ำที่อยู่ในบ่อปลาคาบอะ
อืม หอย
อันนี้เลยเสียละลายปะ กินมาถึกสั่งมาถึกอัน ว่ามาแล้วมันต้องได้กินส้มตำ
เมื่อกี้ข้าวเช้าวันนี้ข้าวเที่ยง ที่ข้าวเช้า
อันนี้ไม่ใช่ข้าวอันนี้หอย เขาจะมาหาดู กวาง แล้วก็ซื้ออีกหมื่นสามเพราะว่ามันเขาไปโอนไป เดือนละหมื่นสามหมื่นสาม
เจอบุญเนี่ยนะ
ใช่ ตามหอย
หอยโข่งตำหอยโข่งนะฮะ แล้วก็อันนี้ โอ้ขนมปัง ฮันนี่โทสไม่รู้จักไม่รู้ชื่อถูกเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับนี่ขนมจีนนะครับ แล้วเราก็ เทรดนะครับ หาเงินนะครับ มาเที่ยวแล้วก็กลับบ้านนะนะครับผมอ่านะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะโปรดศึกษาก่อนลงทุนนะครับ เราก็ต้องวางแผนก่อนลงทุนนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะชิวๆนะครับ ดูบรรยากาศชิวๆนะครับ นี่ พบกับ Bankr trader สองพันยี่สิบสาม นะครับนะ นี่เดี๋ยวเราจะชิมหอยโข่งให้ดูนะครับนะอ่าชิมหอยโข่งให้ดูนะครับอ่า นี่นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับมาโอเคนะครับ อ่า นะครับ อาจจะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากแสงเนาะ แสงตรงนี้อ่าเดี๋ยวโฟกัสก่อนโอเคนะครับอ่ะอีกหนึ่งนาทีเราจะมา มาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มหอยโข่งก่อนนะครับ โอเค อากาศนะครับ สดชื่นนะครับ ชิลๆนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ก็มากินส้มตำกับพี่หยำ ขอนแก่นนะครับ
ครับอร่อยอร่อยครับ
นี่วันนี้ครับเรามีค่าอาหารแล้วนะครับ นี่เรามีค่าอาหารแล้วนะครับนะ นะครับ จากที่ได้ดูคลิปเมื่อกี้นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ โอเค วินเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตไปทานส้มตำอีกรอบหนึ่งนะครับผม อือฮึ
นั่งอยู่นี่จะได้ห้าหมื่นแล้วเหรอ
บ๊ายบาย แสงมันเยอะหน่อยเนาะ